ครับสวัสดีครับยึดแม่มึงก็วันนี้กูก็มาผมก็ผมนาย NEON HERO GAMER กับวันนี้ก็ผมก็จะมา ตามไม่ทันสิมึง วันนี้ก็จะมา เล่นไมน์คราฟนะฮะ มาดูกันเลย ดูกันเลยนะฮะ ลุยกันยึดแม่มึงเอ้ย อ๋ออ๋อเดี๋ยวกูสร้างเซิร์ฟใหม่ก็ได้ ถ้ามีคนเร่งเยอะกว่านี้นะครับก็จะมาระเบิดเฮ้ย วันนี้กูเป็นไรนี่เรนรัวเลย แป๊บหนึ่งนะตรึดขี้แตก อ่าก็ผมก็ไปขี้มาแล้วนะครับวันนี้กูจะมาเล่นแครสนะฮะก็ ขอสร้างเมืองก่อนเลยนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะฮะแค่ วันนี้ก็จะมา เล่นเฉยๆนะฮะก็ เห็น มีคนเล็กมันมันมัน มันมีคนเล็กเยอะเลยครับผมอยากจะมาแค่เองนะครับ อยากให้รู้ว่าพวกคุณนี่มี อะไรมั่งนะครับ อ๋อ มีคนถามว่าทำไมวันนี้ อ๋อมันไม่มีคนถามด้วยครับทำไมวันนี้มันแปลกๆนะครับ เพราะว่านะฮะผมกำลังคือ ผมกำลังริ้นพันอยู่นะครับริ้นรัวเนี่ยริ้นรัวนะครับวันนี้ก็จะมีส่งคลิปมาลงด้วยกันนะครับก็จะมีคลิปใหม่ครับนี้นะครับแล้วก็คลิป คลิปยูโน่ด้วยครับ โอ้ยกูพูดปกติดีแล้วแม่งนะฮะไม่ต้องขำมากก็ได้นะฮะ คือ เห็นเพื่อนผมเนี่ยมาดูคลิปผมแล้วเขาบอกว่าคลิปผมกระตุกนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวนี้ผมจะมาสร้าง แท็บเล็ตนะฮะเอ้ย อะไรวะ อ๋ออ๋อนะฮะ ผมไปเจอ คลิปคลิปหนึ่งแล้วฮะ ที่เขาบอกว่า อะไรนะ สิบความลับที่คุณไม่รู้นะฮะเกี่ยวกับ Minecraft ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะมาทำอะไรเนี่ย ก็ ดูฮะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ Dragon Egg ฮะอุ้ย Dragon Egg มีคนบอกว่า ฟักไข่ Dragon Egg ยังไงวะ ฟักไข่ Dragon Egg นะ Dragon Egg ไม่เป็นไร กูลงเองก็ได้ ทุบแม่ง เป็นไงล่ะครับ ก็เมื่อกี้ผมเงียบไป ไม่สงสัยนะครับว่าผมไปทำอะไร ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่ไม่ได้ไปไหนเลย เนี่ย ก็เดี๋ยว ชั้นนอกเดี๋ยวเราจะมาทำลาวาฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเป็นตัวอะไรแล้วมันจะเกิด เมื่อไหร่ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูคนอื่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมรู้แล้วคลิปหน้าผมก็จะมาทำนะฮะ แต่คลิปนี้คือ ไม่รู้นะฮะ คือทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อืมคืออยากทำแหละ แต่ไม่มีอะไรจะทำไง คลิปหน้าจะมีสาระมากกว่านี้นะฮะ นะครับ คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยฮะ เล่นชิวๆนะฮะ โคตรจะชิวนะฮะ แล้วมันจะชิวอะไรขนาดนี้ฮะ นี่ฮะเรามา โอเคมันเริ่มไหลแล้วฮะ เอามาไหลเข้าร่องอะ สี่มุมปุ๊บ มุมปุ๊บมา โอเค เติมข้างบน เติมหน่อย เติม พอแล้วพอแล้ว เติมเติมตรง เติมตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะ อืม ปักทอสอีกหน่อย ดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไร อ่ะอ่ะ ให้ทายฮะ จะเป็นตัวอะไร นี่คือแบบ ภาวนาให้เป็นตัวผสมเลยนะ <laughs> ยังเห็น Ender Dragon ตัวจริงนะฮะ นายก็จะปักด้วยท็อตนะฮะ เนี่ยเป็นไง มันน่าจะได้อยู่นะ ถ้า ทำอย่างนี้นะฮะ มันจะได้อยู่นะ แล้วก็ ทำการบูชาเทพเจ้า โดยการ นี่คือ บูชาเทพเจ้าโดย การ เอาหัวมังกร เอาเนี่ย มาปัก ที่นี่ฮะ เอ๊ะแล้วมันจะปักได้ เอามา ล้อมเป็นสี่อันเลยฮะ ต้องใช้อะไรวะ แบ็คบูทใช่เหรอ อืมมันไม่ได้ใช้นี้นี่หว่า มันใช้อะไรนะในโลกเป็นเป็นเดอร์ ลุงเอาจะใช้อันนี้แล้วกัน อืม จุ๊บ อืม อ่าฮะ เทพเจ้ามันจะออกมาหรือเปล่า จะกลายเป็นเทพเจ้ามังกรนะฮะ ผม จะทำนี่ฮะ เทพเจ้ามังกรฮะ ไง โอเคฮะ capture เป็นปกคลิปเลยฮะ capture นะฮะ อ่ะ ก็ โอเคนะฮะ รอสัปดาห์ต่อไป อาจจะเป็นอะไรนะฮะ อืม โย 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 อะไรประมาณนั้น ก็รอสัปดาห์ต่อไปนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือ จะมา ดูของว่ามีอะไรเพิ่มเติมเปล่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็จะมีเพิ่มนิดหน่อย อืม โอ้ อันนี้ what the fuck ฮะ อันนี้อะไรครับคุณผู้ชม คราฟอะไรได้ไหม ทำโต๊ะคราฟได้ นี่ มีอะไรคราฟได้บ้างอะ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันฮะ ก็เคยทำช่องอยู่ช anel หนึ่งแล้วก็ เคย เคยลงป่าวะ อ๋อ คิวซิโร่ไนท์อะฮะ เคยลงป่าวะ จำไม่ได้แล้วฮะ ไม่เคย มันจะมีอะไรเลย มันเอาไว้ทำอะไรวะ บอกฮูนะฮะ นี่เนี่ย ไอเนี่ย ไอเนี่ย ดราก้อนบีนเหรอ เอาไว้ให้ อ๋อ นมดัก นมมังกรหรือเปล่า นมมังกรอะ เวลามังกรตื่นอะ ต้องให้นมนะฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วฮะ มันต้องการอะไรไอ้มังกรเนี่ย รู้แล้วฮะ มันต้องการอะไร ฮ่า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  นี่ฮะ จุ๊บ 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 จะสู้ไป หลายชีวิต ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแล้วมันจะเป็นในทุกเรื่องไป ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝั นจะคุกคามเท่าไรไม่ว่าจะสุดที่ตรงไหนมันดีใจมันต้องไป ให้เธอ แต่มันยังดีที่ไม่คุ้ม มันแล้วกู มันแล้วกูจะ ก็จะ มีคำหยาบมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะ มึงอย่าไหม้นะ ทำไมกู อุ้ยอุ้ย ไข่มังกรเกิดโอลวาดฮะ โอ้ยไข่มังกรเกิดโอลวาดนะ โอ้โหโอ้โห ไข่มังกรเละแล้วฮะกู ไข่มังกรเละแล้วฮะ เละไม่เป็นท่าเลยฮะ เอ้ยมันอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ได้นะ เออ จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแน่นะ สำหรับวันนี้ก็อืมแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนี่ย ขอปรับเป็น ข้างหน้าก่อนนะฮะเอ๊ะ แป๊บหนึ่งไง คือคือ คือก็ มันไม่มี เออ คือก็เป็น channel กากๆนะฮะ คือผมก็เป็น channel กากๆคนหนึ่งนะฮะ อาจสักวันหนึ่งอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะฮะ คุณก็อาจจะ ดูกันก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะตัดต่อด้วยนะฮะคลิปนี้ ก็ ว่ายังไงนะฮะก็ ขอตัวลาไปก่อน ด้วยไข่มังกรตัวนี้นะ ก็ ไปแล้วโว้ย see you bye เจอกันนะครับ